Guten Morgen สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสอง วันที่ดีนะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะ พูดคำว่าแม่นี้ <laughs> น้ำตาจะไหล วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ ขอบคุณเราทุกคนก็กับแม่หลวงพันปีของเรานะคะ วันแม่แห่งชาติประเทศไทยนะคะ แม่หลวงของปวงประชานะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการเป็นแม่ด้วยเช่นกัน ลูกก็ทำหน้าที่เป็นแม่ แม่ก็ทำหน้าที่ของลูกนะคะ อันนี้ขอถวายดอกมะลิสัญลักษณ์ ขอบคุณมากค่ะ ถวายมะลิส่ง คุณหมอบอลส่งมาจากเมืองไทยให้แม่วันแม่ แม่ก็จะถวายแม่หลวงต่อนะคะ สาธุ ขอให้ครอบครัววิวีจงเจริญรุ่งเรือง แม่แม่นะ พระคุณของแม่ยากแท้จะพันพรรณนาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเทียบ เพราะว่าพ่อแม่ก็ถ้าเปรียบบ้านเราวันนี้วันแม่ขอให้แม่ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้พระองค์ท่านจงเจริญรุ่งเรืองด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ พ่อหลวง ประวัติของพ่อหลวง รอเก้านี้ท่านมาเรียนที่นะ ท่านถึงรักเมืองสวิส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ท่านมาเรียนที่นี่ไปเห็นพระตำหนักของท่าน โอ้ย ใหญ่ ทุก ทุกพระองค์ท่านจะโปรดปรานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โปรดปรานยุโรป เมืองสวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองที่สงบเงียบเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็พ่อกับแม่ พ่อหลวงแม่หลวงจงคุ้มครองลูกด้วยเถิด วันเนาะท่านพ่อหลวงเป็นป่าอะไรก็ต้องคู่กัน พระแม่หลวงพระราชินีท่านก็เป็นน้ำ ป่ากับน้ำก็เป็นของคู่กันนะคะ ท่านถึงบอกว่าไม่ให้เราทำลายป่า ธรรมชาติ อะไรที่คงความธรรมชาติมันก็จะเจริญรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ถ้าถ้าท่านตัดแต่ต้นไม้ น้ำมันก็จะไหลมาท่วมบ้านเรือน ท่านเจริญตามรอยพ่อหลวงแล้วก็แม่วันนี้ขอให้วันแม่ก็ให้แม่แม่ของแผ่นดินแม่หลวงของเรา ทรงพระเจริญเทินเจ้าค่ะ พระคุณของแม่ อยากแท้เปรียบปานแม่ทุกแม่ทรมาน สิ่งร้องไปไม่ได้แล้ว ขอให้แม่จงมีความสุข พ่อแม่ก็เท่ากับพระในบ้านนะคะ นี้ท่านเป็นพ่อหลวงแม่หลวงเนาะ ปกครองประเทศ ประวัติไปอ่านแล้วเวลาเห็นท่านเสด็จไปนะ น้ำตาจะไหลพ่อหลวงเวลาเสด็จไปเวลา บางคนบอกว่าโอ้ย นั่นแหละถึงทั่วโลกถึงรักพ่อหลวงแม่หลวงของเรา เป็นแบบอย่าง เป็นพระเป็นพระราชินีที่สวยสวยงาม ไปดูประวัติเก่าๆของท่านนะคะ ท่านเสด็จไปประเทศไหนก็ท่านจะไปโชว์ผ้าไหมใส่ชุดผ้าไหม สวยงาม ล้ำล้ำลือ <laughs> ล้ำโลก <laughs> ทั่วโลกเห็นแล้ว บอกโอ้ยพระพระราชินีเนาะสวยแล้วก็หุ่นดีสมัยหุ่นดีมาก เป็นไปตามวาระนะคะ สาธุ ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญเจ้าค่ะ